สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เดี๋ยวสิพา มาเบิ่งวิธีการหมกเขียดน้อยครับ เดี๋ยวยายเพิ่นสิพาหมกครับผม เดี๋ยวเบิ่งนำกันครับ ก่อนอื่นเราก็มาทำความสะอาดก่อนครับล้างเอาเศษใบไม้เอาเศษอันดินออกจากโตเขียดครับผม อันนี้เขียดขาค่ำครับพี่น้อง ขาเป็นสีเหลืองๆนี่ครับเขียดขาค่ำครับ เครื่องคนครับพี่น้อง บักพริกสดครับ บ่สดปานใดครับเกือบเหี่ยวแล้ว ตะไคร้ครับ หอมแดง กระเทียมครับผม ใบมะกรูดกำลังล้างอยู่ครับเดี๋ยวแม่บ้านเพิ่นล้างอยู่ บ่ละเอียดปานใดนะครับพี่น้องเอาพอหยาบๆครับ แมงวันก็ได้ข้าวพี่น้องเอ้ยมาแล้ว บินตอมกันยัวๆเลย เอาฝ่าวเฮ็ดฝ่าวเฮ็ดยาย ข้าวคั่วครับพี่น้อง พอประมาณ
ไปก็ใส่อันนั้นเอาเรือตัวนี้
ผงปรุงรสครับพี่น้อง
อ้อมมกมือนั้นมกบ่ได้เพิ่นสิอ้อม
รสดีจักน้อยครับ กับบ่น้อยนะครับหลายเติบ น้ำปลาร้าครับผม
มาอ้อม
น้ำปลาร้าครับ ใส่พอประมาณครับผม เกลือครับพี่น้อง นิดหน่อยครับ เข้มกับนัวครับมีสองอย่างนี่ละ โคเลให้เข้ากัน
เอาหอม
เอาหอมมาสัญญาว่า ปลาป๋อหอมมาลูก หอมซ้อยครับพี่น้อง ใบแมงลักครับพยีตูบ้านเฮาครับผม
ก็มีอยู่นี่
ลงไปเลยครับ
บ่ได้แกงบ่ได้แกง บ่ได้แกง
โคเล่ใส่กันเลยครับบาดนี้
โอ้ยฮ้อนนะ
หมกแล้วเรียบร้อยครับพี่น้องเดี๋ยวเตรียมเอาขึ้น ข้างไฟครับ แม่บ้านเพิ่นนับแล้วเลยยี่สิบเก้าหมกครับผม สุกเรียบร้อยครับพี่น้อง มามาครับกินหมกเขียดน้อยนำกันครับ คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละครับผมขอบคุณที่รับชมครับ